สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวครูตุ๊จะสอนให้ทำถั่วแปบนะคะ ก่อนอื่นเลยต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้ว นำถั่วไปล้าง 7-8 ครั้งให้น้ำใสแบบนี้นะคะ ขยำขยำจนน้ำสีเหลืองนี้หมดไปนะคะ แล้ว ริน นะคะ แล้วเอาลงต้มนะคะ แช่ไว้10 นาทีนะคะ แล้วก็ลงต้มในน้ำเดือดเลยนะคะ น้ำธรรมดานะคะ ไม่ต้องใส่เกลือ นะคะ แล้วปิดฝานะคะ ใช้ไฟกลาง อีก5 นาทีนะคะ มาดู 5 นาทีแล้วมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ มันจะมีแตกนิดนึงนะคะ5 นาทีได้แล้วนะคะ ก็รินน้ำทิ้งนะคะ ลดไฟลงรินน้ำทิ้ง รินน้ำทิ้งแบบนี้เลยนะคะ เราจะเลื่อนมาตรงนี้ รินน้ำทิ้งให้เหลือคลุกคลิกนะคะ ให้เหลือคลุกคลิก ให้เหลือน้ำนิดหนึ่งนะให้เหลือคลุกคลิก แล้วใส่เกลือ ครึ่งช้อนชา คนเบาๆนะคะ คนเบาๆ แล้วเราจะใส่มะพร้าวขูดขาวนะคะ ไป อบด้วยเลยนะคะ จะได้สุกพร้อมกัน มะพร้าว ประมาณ2ถ้วยนะคะ อบประมาณ5 นาทีนะคะ ในหม้อเดียวกัน จะทำให้กลิ่นดีขึ้นด้วยนะคะ ปิดไว้5นาทีนะคะ5นาทีแล้วนะคะเปิดดู ได้แล้ว เอามะพร้าวออกก่อนนะคะ มะพร้าวออกก่อน ใช้เกลือครึ่งช้อน1/4ช้อนชานะคะ โรย ให้ทั่ว ใส่รวมกันได้ค่ะเพราะว่าเราจะต้องรวมกันอยู่แล้วนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็น ต่อไป ผสมแป้งค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียว1ถ้วยครึ่งนะคะ ผสมแป้งข้าวเจ้าอีก1ช้อนโต๊ะนะคะผสมกันไปเพื่อความหนึบ เพื่อความเหนียวหนึบนะคะ นวดด้วยน้ำอุ่นจัดนะคะใช้น้ำร้อนแล้วก็ น้ำเย็นเติมลงไปนิดนึงนะคะเพื่อให้มันเกิดความอุ่นไม่ร้อนมากนะคะ แล้วผสมลงไปในแป้งนะคะ แล้วก็แบ่งเป็น3ส่วนนะคะเพราะเราจะทำ3สีนะคะ แบ่งเป็น3ส่วน ใส่ถุงพลาสติกเอาไว้นะคะ ทิ้งไว้10นาทีนะคะ แล้วเราก็จะมานวดต่อใส่สีนะคะ ทิ้งไว้10นาที ระหว่างรอนะคะ เราจะคั่วงานะคะ เราจะเริ่มที่งาดำก่อนนะคะ งาดำจะมีกลิ่นสาบนะคะ กลิ่นเชื้อราเราจะล้างก่อนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ใช้ตะแกรงนะคะ ตะแกรงลวดเล็กๆนะคะ แล้วขยำขยำขยำนะคะ ขยำก็ นะคะ อาดนะคะ ก่อนจะคั่วนะคะ เราซับให้แห้งก่อนนะคะ ใช้งา1ช้อนโต๊ะ งาดำ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วงาขาว1ช้อนโต๊ะนะคะ ให้เขา แห้งนะคะ พักเอาไว้นะคะ ใช้งาขาว1ช้อนโต๊ะนี่คั่วไปก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมา คั่วสีดำนะคะ สีดำเอาซับให้แห้งนะคะ แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ เราต้องคั่วสีขาวก่อนนะคะ คั่วให้แห้งนะคะ นะคะได้แล้วนะคะพอแห้ง แล้วใช้เครื่องนวดเนี่ยนะคะ <coughs> ให้มันมีน้ำมันหอมออกมานะคะ ใช้ลูกครกเล็กๆเนี่ยค่ะนวดไปนะคะแล้วทิ้งไว้ให้เย็นนะคะเราจะ อันนี้น้ำตาลนะคะน้ำตาลที่เราจะใช้คลุกกับงานะคะ คือน้ำตาลสีรำนะคะ แล้วเราก็ ใช้2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็เกลืออีก1/4ช้อนชานะคะ แล้วผสมกันนะคะ เราจะผสมตอนสุดท้ายนะคะให้งาเย็นก่อนนะคะ ต่อไปผสมสีค่ะ เราก็จะใช้สีฟ้านะคะใช้หยดเดียวนะคะ แล้วก็ นวดนะคะ นวดให้เข้ากัน เอามือแตะน้ำนะคะ แล้วก็นวดให้ นวดกระถุงมือไม่ถนัดนะคะ นวดสีอื่นๆนะเราจะทำ3สี สีฟ้า สีชมพู และสีม่วงนะคะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เราจะใส่ไส้ละทำถั่วแปบนะคะ เราเริ่ม เตรียมของทุกอย่างให้พร้อมนะคะ แล้วก็เริ่มที่สีนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ มือล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ หยิบถั่ว เหมือนเราปั้นถั่วนะคะ ให้แน่นๆนะคะ แล้วก็ ใส่ตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดนะคะ นิ้วโป้งกด ให้เป็นรูปถั่วแปบนะคะ ให้เป็นรูปถั่วแปบนะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็แตะมะพร้าว แตะมะพร้าวนิดนึงนะคะ แล้วก็วางในถาดนะคะ มันจะติดกันถ้าไม่มีน้ำ นะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามือกดนะคะ เอามือกด เอานิ้วโป้งกด2อันเลยนะคะ แล้วก็รีดนะคะ รีดเป็นถั่วแปบแบบนี้นะคะ แล้วก็แตะถั่วนะคะ แล้วก็ แตะมะพร้าว ค่ะ แล้วก็กดลง กดลง รีดเป็นถั่วแปบนะคะ ถั่วแปบ รีดเป็นถั่วแปบ ใช้ถั่วเยอะมะพร้าวเยอะจะทำให้อร่อยนะคะ ก็มันอร่อยที่ถั่วกับมะพร้าว ครบทุกสีนะคะ แล้วเจอกันตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ นี่คือผลงานของเราค่ะ ถั่วแปบนะคะ3สี นะคะ เราจัดไว้3สีนะคะ แล้วเรา จัดได้หลายรูปแบบจะจัดอย่างนี้นะคะ เสิร์ฟเป็นลายบุคคลก็ได้นะคะ ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ สวยดีนะคะ แล้ว จัดเป็นอาหารเช้ากับกาแฟ ก็สวยดีนะคะ แล้วก็ เป็นได้ทั้งของหวานนะคะ แล้วก็อาหารว่างนะคะ ดิฉันจะผสม งากับน้ำตาลนะคะ นี่งาที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วน้ำตาล2ช้อนโต๊ะ งา2ช้อนโต๊ะนะคะ รวมกันได้เลยค่ะ เย็นแล้วนะ รวมกันได้เลย แล้วก็คลุกคลุกคลุกนะคะ จะใช้น้ำตาลสีรำนะคะ หรือน้ำตาลทรายขาวตามแต่ที่ชอบเลยนะคะ แล้วก็ เอามาใส่จานเสิร์ฟนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ เราก็ โรยได้เลยนะคะ ที่เราพร้อมจะรับประทานเราก็โรยได้เลยนะคะ น้ำตาลเป็นก้อนเราก็บี้ให้ นะ น้ำตาลก็เป็นเกสรนะคะ แล้วที่เหลือก็ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ต่อลูกหลานของท่านที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วอยากจะทานอาหารไทยๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้อร่อยแบบนี้ ขอความกรุณากด ไลค์และกดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ